วันนี้พี่ไอแอมก็จะมาสอนไลฟ์ reality ยังไงให้มีคนดูนะคะ ก็เด็กๆหลายคนแหละ สงสัยว่าเราจะทำยังไงให้มันมีคนที่จะเข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะ reality พี่ไอแอมก็เลยจะสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาเลยหนึ่งตัว แต่จริงๆแล้ว ID นี้ก็สมัครมานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ใช้ไง ก็เลยว่าจะลองเอามาทำคอนเทนต์ดู เราก็ลองมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะทุกคน ก็ขั้นแรกเลยพี่ก็จะถ่ายรูปเพื่อทำโปรไฟล์ใหม่เนาะ ส่วนสำคัญของการไลฟ์สดเลยพี่แอมคิดว่าก็คือรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็คุณภาพของเสียง มันก็เปรียบเหมือน ปกนิตยสารเล่มหนึ่งอะค่ะ เหมือนกับทุกปกเลย ไม่ว่าจะเป็นปก TikTok ปก YouTube เราจะต้องทำปกให้ดีใช่ไหม เพื่อให้คนที่เห็นเขาแลดูสนใจว่า ทำไมมันดูน่ารักจัง พี่ก็เลย จะโมตัวใหม่นะ พี่จะเปลี่ยนตาแล้วก็ชุดนะคะทุกคน เพื่อจะให้มันดูน่ารักกว่านี้ พอเราแต่งตัวแต่งอะไรเสร็จก็ ขอให้ทุกคน ทำอวตารให้มันดูน่ารักเข้าไว้นะคะ เพราะว่าอวตารเป็นส่วนสำคัญในการที่จะมีคนเข้ามาดู รูปปกก็เช่นกันค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการดึงดูดนะคะจำไว้นะคะเด็กๆ รูปปกดี ก็มีคนกดเข้ามาดูนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าให้เรียบร้อยและที่สำคัญก็คือ เรากำลังจะมาให้อะไรผู้คนนะคะ ไม่ใช่มาเอาอะไรจากผู้คน มาต่อกับการทำปกกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาในส่วนของการทำปกแล้วนะ ถ่ายมุมที่มันดูน่ารักที่สุดน่ะ ที่ตัวเราเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องกดเข้าไปดูอ่ะ น้องคนนี้เข้าไปดูซะหน่อยดีกว่ามั้ง พี่ไอแอมก็ได้รูปปกแล้ว พี่ไอแอมจะใช้รูปปกนี้เป็นรูปโปรไฟล์นะคะ เวลาไลฟ์สดก็จะมีโปรไฟล์นี้แจ้งขึ้นมาเนาะ นี่ก็เป็นภาพจากการไลฟ์สดของเต้าน้องตัวนี้นะคะคือแบบคนเข้ามาดูเยอะมาก
ว้าว สวัสดีค่ะ ยูตะสวัสดีนะคะ
ครึ่งชั่วโมงกับคนดู 42 คนนะคะ
ผมเพิ่งเข้า ID เมื่อปีก่อนมันยังอยู่ ทำไมอันนี้มันไม่อยู่อ่ะ แปลกจังเลยอ่ะ
พี่ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะกับทักษะการพูดที่มีมายาวนานแล้ว
ยังไงดูเสียงมันก็ต้องอยู่ไม่ใช่หรอ นั่นน่ะสิ ไม่รู้ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ 4 คนที่เข้ามาตรงนี้นะ อ้าว เสียงเหมือนพี่แอมเลย
มันมีน้องบางคนจับไต่ได้ด้วยทุกคนว้าแย่จัง
ฮะ
แล้วพี่ไอแอมก็รี
ทำไมต้องโม้
ตัวเองออกไปดูว่าตัวเองติดฟีดหรือเปล่า ปรากฏว่าติดฟีดเป็นไลน์แนะนำนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็ติดฟีดด้วยนี่ มันจะขึ้นเห็นไหม เป็นไลน์แนะนำแล้วก็ ข้างล่างนู่น เห็นไหมเห็นไหมทุกคน เป็นไลน์แนะนำเห็นไหม ติดฟีดนะคะ